สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูจิมทุกคนนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่15หน่วยการเรียนอาชีพในฝันวันนี้ครูจิมมีนิทานมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะไปฟังนิทานกันค่ะ ขวนนันนี้ที่โรงเรียนคุณครูสอนให้น้องเป็ดอินดี้และเพื่อนๆรู้จักคำว่าอาชีพคุณครูอธิบายว่าอาชีพคือหน้าที่ของทุกๆคนในสังคมอย่างน้องเป็ดและเพื่อนๆเองก็มีอาชีพเป็นนักเรียนซึ่งมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเมื่ออธิบายจนจบแล้วคุณครูก็ถามว่า เอาล่ะมีใครยกตัวอย่างอาชีพอื่นๆได้บ้างจ้าเด็กๆได้ยินก็ยกมือแย่งกันตอบแม่หนูทำอาชีพค้าขายค่ะขายขนมเค้กขนมปังแล้วก็น้ำปัน่นพ่อผมเป็นหมอครับมีหน้าที่รักษาคนป่วยคนเจ็บที่โรงพยาบาลน้าของหนูเป็นครูค่ะสอนวิชาภาษ,ษาไทายอยู่ที่โรงเรียนในต่างจงาังหวัดเก่งมากเลยจ้ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นครูจะให้ทุกคนไปคิดดูนะจ๊ะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันแล้วทำไมถึงอยากทำอาชีพนั้นแล้วพรุ่งนี้มาตอบครูอันนี้ไม่ใช่กันบ้านนะจ๊ะแต่เป็นหัวข้อที่ครูอยากให้ทุกคนลองคิดดูนะแล้วคุณครูก็บอกเลิกชั้นเรียนเด็กๆจึงเก็บของเข้ากระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้านแต่น้องเป็ดยังทำหน้าคุ่นคิดอยู่เพราะเมื่อครู่ที่ครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร น้องเป็ดยังคิดไม่ออกเลยแล้วพรุ่งนี้จะตอบคุณครูว่ายังไงดีน้องเป็ดรู้สึกสงสัยว่าจะมีใครเป็นเหมือนตัวเองหรือเปล่าจึงถามเพื่อนๆว่านี่ๆทุกคนคิดกันได้แล้วหรอว่าตขึ้นอยากเป็นอะไรยังไม่แน่ใจเลยบอลลูนอยากเป็นครูเหมือนแม่แต่ก็อยากเป็นหมอเหมือนพ่อนะส่วนเราอยากเป็นชาวสวนเหมือนคุณยายบ้านคุณยายทั้งกว้างทั้งใหญ่ ปลูกต้นไม้ผลไม้เก็บกินสดๆสนะออร่อยมากโอ้โหดีจังเลยคุณแม่เคยบอกว่าร้านขนมที่บ้านทำมาตั้งแต่รุ่นคุณยายคุณแม่รับช่วงมาเราก็คงต้องรับช่วงต่ออีกทีนะจ้าเมื่อได้ฟังคำตอบของเพื่อนๆแล้วน้องเป็ดก็คิดตามทุกคนมีอาชีพที่อยากทำกันแล้วทั้งนั้นเลยแต่น้องเป็ดยังคิดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าครุ่งนี้บอกคุณครูไปว่ายังคิดไม่ออกต้องโดนเพื่อนๆหัวร้อยเหาะแน่ๆเลยตกค่ำมนูไกลจะได้เวลานอนคุณแม่ก็มาถามน้องเป็ดว่าน้องเป็ดทำการบ้านเสร็จหมดแล้วหรือยังจ้ะลูกได้เวลาเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะเมื่อคุณแม่เตือนน้องเป็ดจึงนึกขึ้นได้ว่าลืมการบ้านไปหนึ่งชิ้น ซึ่งการบ้านนั้นก็คือการตอบคุณครูว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเมื่อนึกขึ้นได้น้องเป็ดก็ตอบคุณแม่ว่าน้องเป็ดลืมไปเลยค่ะว่าคุณครูให้กลับมาคิดว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรน้องเป็ดยังไม่รู้เลยว่าอยากทำอะไรเพื่อนๆบางคนก็อยากทำอาชีพเดียวกับพ่อแม่ตอนโตบางคนก็บอกว่าจะเป็นชาวสวนเหมือนคุณยาย แล้วน้องเป็ดก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่าเพื่อนๆบอกว่าอะไรบ้างเมื่อคุณแม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็บอกกับน้องเป็ดว่าอืมแม่เองตอนเป็นเด็กอายุเท่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันจ้าน้องเป็ดจะคิดไม่ออกก็ไม่แปลกหรอกไม่ใช่แค่น้องเป็ดคิดไม่ออกหรอกนะหลายคนที่อายุมากกว่าน้องเป็ดก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน พรุ่งนี้น้องเป็ดจะบอกคุณครูว่ายังไงดีล่ะคะก็ตอบไปตามตรงสิจะ๊ะว่าน้องเป็ดคิดยังไงตอนนี้ให้น้องเป็ดหาสิ่งที่ชอบสิ่งที่อยากเรียนก่อนก็พอแล้วคุณครูก็บอกไม่ใช่หรอจะ๊ะวันนี้ไม่ใช่การบ้านมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดหรอกด้วยสินี่ไม่ใช่การบ้านนี่นาะเราตอบไปตามตรงก็พอแล้วพอคิดได้แบบนี้น้องเป็ดก็สบายใจขึ้น หายกังวลไปเยอะแล้วจึงรีบเข้านอนในชั่วโมงเรียนวันรุ่งขึ้นเด็กๆถูกเรียกให้ตอบทีละคนแต่ละคนตอบอย่างมั่นใจพร้อมกับเหตุผลที่อยากทำอาชีพนั้นๆอย่างเช่นชอบกินขนมก็อยากเป็นคนทำขนมหรือเห็นคุณพ่อทำงานอย่างขยันขันแข็งก็อยากทำอาชีพเดียวกับคุณพ่อส่วนน้องเป็ดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ก็นั่งกระสับกระสายเพราะว่าดูเหมือนเพื่อนๆทุกคนจะคิดได้หมดเลยว่าอยากเป็นอะไรละตอบได้ดีมากจ้ะต่อไปน้องเป็ดพูดได้เลยจ้ะน้องเป็ดได้ยินคุณครูเรียกก็สะดุง้งเพราะมัวแต่คิดมากเลยไม่รู้ว่าถึงคิวตัวเองแล้วน้องเป็ดลุกขึ้นตอบคำถามอย่างตะกุกตะกากเล็กน้อยอืมน้องเป็ดยังไม่รู้ค่ะ ตัวเองโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรแต่คุณแม่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบตอนนี้ให้น้องเป็ดตั้งใจเรียนลองทำอะไรหลายๆอย่างที่สนใจเมื่อหาว่าเราชอบอะไรถนัดอะไรเมื่อรู้ว่าเราถนัดอะไรหรือชอบอะไรแล้วเราก็จะรู้อาชีพที่ใช่สำหรับเราค่ะคุณครูได้ยินคำตอบของน้องเป็ดก็ยิ้มให้แล้วอธิบายให้เด็กคนอื่นๆเข้าใจ ที่น้องเป็ดพูดถูกต้องแล้วจ้ะบางคนรู้แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรค่อยๆหาคำตอบไปนะจ๊ะน้องเป็ดได้ยินแล้วก็โลอ่งอกดีใจที่ตอบคุณครูตรงๆเหมือนที่คุณแม่แนะนำหลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆคนอื่นที่ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันแต่ทุกคนก็บอกคุณครูว่าจะเริ่มคิดอย่างจริงจัง แล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนที่น้องเป็ดพูดเพื่อนๆคงเคยถูกผู้ใหญ่ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันมาบ้างแล้วหลายคนก็ตอบได้หลายคนก็ตอบไม่ได้และก็อาจจะมีบางคนที่อยากทำหลายๆอาชีพซึ่งคำตอบเหล่านี้ไม่มีคำว่าผิดเลยนะคะเหมือนอย่างที่น้องเป็ดพูดนั่นแหละคะ่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยากทำอะไรก็ต้องลองทำหลายๆอย่างไม่แน่ว่าอะไรที่เราไม่เคยลองทำอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ถนัดจนกลายเป็นอาชีพที่ใช่สำหรับเราในอนาคตก็ได้นะคะเป็นไงคะเด็กๆได้ฟังนิทานลูกเป็ดอินดี้โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเด็กๆยังไม่ตอบคุูจิบนะคะ สำหรับวันนี้ครูจิมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพความหมายของคำว่าอาชีพคืออะไรเด็กๆรู้ไหมคะอาชีพก็คืองานที่ทำเป็นประจำมีรายได้เป็นค่าต,ตอบแทนแล้วอาชีพนั้นไม่เป็นโทษต่อสังคมนะคะบุคคลที่เด็กๆรรู้จักมีมากมายมีอาชีพแตกต่างกันออกไปก็คืองานที่ทำแตกต่างกันออกไป เช่นหมอพยาบาลตำรวจทหารพ่อค้าแม่ค้าคุณครูและอีกมากมายนะคะแล้วแต่ละอาชีพเขาก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะตัวอย่างเช่นลกูกคุณหมอเขาก็มีหน้าที่ดูแลรักษาคนป่วย คุณครูคุณครูก็มีหน้าที่ดูแลนักเรียนสอนหนังสือนักเรียนให้เด็กๆเ,เป็นคนเก่งคนฉลาดมีความรู้นะคะพ่อค้าแม่ค้าก็มีหน้าที่เหมือนกันนะลูกนะเขาก็ขายสินค้าขายของขายสินค้าแล้วก็มีสถานที่ทํางานแตกต่างกันเช่นคุณหมอก็มีที่ทํางานอยู่โรงพยาบาลตํารวจก็อยู่ที่สถานีตํารวจ คุณครูก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะแล้วเด็กๆล่ะคะโตขึ้นพวกหนูอยากเป็นอะไรอยากมีอาชีพอะไรอาเด็กๆลองลองถามคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลที่หนูรู้จักว่าคุณพ่อคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรเด็กๆเคยถามไหมลกูกพวกหนูลองถามนะคะพวกหนูจะได้รู้ว่าพ่อแม่ของเรามีอาชีพอะไร คุณลุงมีอาชีพอะไรนะคะแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ,ะคุณครูจิ๋มฝากโตขึ้นพวกหนูอยากเป็นอะไรเป็นอาชีพในฝันของพวกหนูเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจิ๋มฝากนะคะโควิดยังระบาดอยู่นะลูกให้ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพมันล้างมือให้สะอาดนะคะหนูไปหยิบจับอะไรต่างๆหนูก็ต้องล้างมือฟอกสบู่นะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ